อุ๊ยเนี่ยพอบอกว่าปวดท้องพี่ฮันแวะซื้อขนมช็อกโกแลตมาให้เมียเลยนะคะ คุณพี่อ้ายเราก็จะแม่นรู้หน้าที่แฮงเนาะนี่อยากกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆอีกแล้วคุณพี่แต่ว่าอยากกินแจ่วปลาร้าเลยเออตำแจ่วจากบาทอีกก่อนมันพี่ฮันก็ทอดมันฝรั่งให้ละคุณพี่ทอดไปรอบแรกนะคะ ใหม่ก็เลยได้ทอดรอบใหม่อีกนะคะเออเลิศบอทอดไปสองรอบมื้อนี้นะนี่ต้มจับฉ่ายแสนปีมาแล้วคุณพี่รู้สึกว่ากินข้าวได้ง่ายมากเลยไม่ใช่สิกินผักเออกินข้าวอะไรล่ะกินผักเร็วง่ายมากเพราะว่าเฮ็ดต้มจับฉ่ายไว้รู้สึกอยากทำแพนเค้กด้วยวันนี้เอาคือเฮ็ดหลายอย่างเท่านี้เนาะสรุปแล้วทำออกมาสวยมากแต่ไม่มีคนกินนะคะเออเฮ็ดไว้ซื่อๆนั่นแหละไผสิกินก็แล้วแต่เธอนินก็ไม่กินนะคะ คุณพี่อยากเฮ็ดซื่อๆนะแม้แต่พี่ฮันก็เอออ้ายแล้วกินข้าวอิ่มแล้วอ้ายแล้วว่าเออไม่กินก็ได้หรอกมั้งวันนี้ว่าซั่นเออนี่ความสามารถพิเศษคุณพี่มือนึงตำมือนึงผัดโอ้ยนะคะ ไปทำงานร้านอาหารได้เลยนะเนี่ยจ้างได้นะคะ คุณพี่ผัดคุ้มแน่นอนนะคะ ผัดสองมือได้เลยมื้อนี้คิดจังแต่บูอยากคิดว่าเฟอร์มันบ่แล้วบ่เคยเห็นมาก่อนเด็กคุณพี่ก็ไปดูสูตรในกล่องเขานั่นแหละคุณพี่ไส้ผิดไส้ถูกแต่ออกมาเออเห็นไหมสวยนะคะ เคยอยากเป็นแม่ค้าวาฟเฟิลนะแม่คุณพี่แต่กี้ย่าซื้อให้กินเนาะแผ่นละสิบบาทนะแม่มีไส้พร้อมเด้เออนี่พี่ฮันหาทำมากคุณช็อกโกแลตให้เมียสี่ห่อจุกๆนะคะ กินให้น้ำตาลพุ่งไปเลย